แม่
ขึ้นจ้ะแม่
เออเออค่อยๆหน่อยนะ
ครับ
ค่อยๆกับกูหน่อยนะช่วงเนี้ยค่อยๆกับกูหน่อยโอ้ย
ป้า
โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ยมึงจะดึงทำไมแล้วมานี่ดิ
เฮ้ยกูจะขึ้น
อ่ะเดี๋ยวก่อนดิมันล้าง
ให้กูขึ้นก่อน
มึงก็มาตรงกลางนี่ ผายนี่
อะไรล่ะ
ดึงไปดึงมาแคมเรือกูถลอกพอดี
มึงไม่ต้องห่วงแคมเรือหรอกมึงห่วง กูก่อนไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ขอบเรือกูถลอกปอกเปิกหมดแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไป
อะไร
ของใคร
อ้าวไม่รู้กูวางอยู่ตรงนี้ก็กูเก็บได้ก็เป็นของกู ของใครอ่ะไม่มีเจ้าของกูเก็บได้ก็เป็นของกู
แม่นี่นะคำพูดคำจาเดี๋ยวคิ้วติดหลังตีนจนได้นะแม่เนี่ย
มึงเนี่ย หยาบคายกับกูใหญ่แล้วนะมึงนะ
ไปแม่
เดี๋ยวสิกูยังขากูยังอยู่นี่อยู่เลยมึงก็ใจดำเกินให้กูไปอย่างนี้เนาะ
ทำไมแล้ววันนี้ลองเอาเท้าลาน้ำ
นี่ โอ้โหเล่นทุกคืนเนี่ยกูถลอกหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยแป๊บนึงแม่คอยก่อนเดี๋ยวดีๆขึ้นเรือก่อน
เออขึ้นเลยลูกขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาเออ โอ้โห โอ้โห
แม่
เนาะ
แม่ฮะ
อะไรลูกว่าไงโดไปเลยลูกไปเลย
แม่
ไปสิลูกโดไปสิลูก
โอ้แม่ถอยหน่อยเถอะ
ฮะ
หนูไม่รู้ว่าตัวอะไรมันกัดหลังหนูดุบดุบดุบเนี่ย
มันกัดเหรอลูก
แม่ก็ชี้ทุกคืนเลย
เออมันนะเดี๋ยวหนูก็ชินลูก หนูเจอมันทุกวันแล้วหนูก็ชิน
น่ารำคาญมากลิเกตัวนี้
เอ้าสตาร์ทลูก
ครับแม่ ตาย ตาย ตายโหง
เดี๋ยว โด
ครับ
แม่ว่าเรือมันน่าจะมีปัญหานะเสียงมันดูแปลกๆแม่ว่า
ก็เสียงเรือแม่
เฮ้ยแม่ว่ามันมีปัญหาหนูดูเครื่องหน่อยไหมลูก
ได้ครับแม่
เออเช็คเครื่องเช็คเครื่องหน่อยหนู แม่ว่าเครื่องมันไม่ค่อยดีนะช่วงเนี้ยพักเนี้ยลูก แม่ว่าเครื่องมันแปลกๆอะเนาะช่วงเนี้ยแบบว่า
เดี๋ยวขออีกรอบแม่
แล้วอากาศมันร้อนมันก็อาจจะมีปัญหาได้เครื่องน่ะคนเรามันก็มีปัญหาได้ใช่ไหมล่ะ
แม่ฮะ
ฮะ
ผมว่าไปไม่ได้แล้วฮะ
ทำไมโดลูก
สายไฟมันไหม้พันกันยุ่งเลยฮะ
ตายแล้วคุณพระช่วย
ครับแม่มีกรรไกรไหมจะตัดมันออก
อุ้ยลูกไม่ได้นะตัดไม่ได้นะลูก
ดีบี้ดูท้ายดิ
ดู
ได้แต่ดีๆดูเอง
ดีเจดูเนี่ยดีเจลูก เป็นไงลูก
น้อง
เป็นไงลูก
อืม
ไปไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
หม้อน้ำแตกแยะน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยอะ
อุ้ย เป็นแก่ที่นั่นที่นั่น
เนี่ย เดี๋ยวมึงก็อย่าแซวกูนะแล้วเล่นใจคนดูเนี่ยชัดมาก
ว่ารีบไปเถอะ
ครับ
ฟันอีดีดีเริ่มเก็บน้ำไม่อยู่แล้ว
แม่จัดดีๆนะจะพูดเหมือนเดิม
คนดูข้างหน้าผมเปียกหมดแล้ว
เงี้ย
ฮะ
เงี้ย เงี้ย
ดอง ไปเที่ยวก่อนแล้วค่อยกลับมาบ้านแล้วค่อยมา
เออ เออแม่ก็ว่านะ
เห็นหน้ามึงแล้วไม่มีอารมณ์เงี้ยเลยว่ะ ไป
ไปแล้วไป
เงี้ย เงี้ย ตาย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 
สำหรับวันนี้เป็นวันที่คุณหญิงมีความสุข กับอยู่ พวกคุณ